ค้างไว้ก่อนนะครับ โยยัง ไม่ถ่ายนะ
โอเคไหมคะ
ครับครับทั้งคู่ครับ
ไม่เขาไม่มาตรงกลางหน่อยเหรอ ทำไมริมขนาดนั้นน่ะ
คนนี้ผมเจอผมเล่น พลังส่งกันนี่ ไม่ชอบคนพูดไม่รู้เรื่อง อย่างเงี้ยคือระบบของ ระบบของประเทศไทยที่มันไม่ทำให้งานมันเคลื่อนเคลื่อนที่
เขายังไม่รู้เรามีคดีสอง
เขายังไม่รู้
คดีสอง
เขาเรียกว่ามาเป็นห้าอันดับ
คดีสองมันออกเลขสืบแต่ ออกเลขสืบแล้วกูทำอะไร ออกเลขสืบมันสะเทือน เดี๋ยวก็คลาย
ช่องแปดคนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
ถ้ามันออกเลขสืบเดี๋ยวก็ต้องคลาย
ฮะ
เพราะถ้ามันออกเลขสืบมาเดี๋ยวคนบนเรือก็ดิ้น
อ้าวคุณหมอไปไหน อ้าวคุณหมอ โอเค อ่ะคิดนายหน่อยรู้ไหมอันนี้ว่าผมมาอยู่ริมให้ก็ได้ปะ
ครับครับ
ไม่เป็นไร ผมไม่สำคัญนะคนนี้
ครับ
ผมมาช่วยเติมให้ให้กระแสใหญ่หาย
แถวๆนี้ โอเคนะครับ
ผมขอความร่วมมือนะครับ ว่างดใช้เสียงเผื่อว่าใครจะถามจะได้ได้ยินนะครับ นะครับ <coughs> ขอบคุณครับ อ่าเริ่มเลยครับ
ครับ พร้อมนะครับ
อาจารย์ครับจุดประสงค์หลักในการที่มา DSI ในวันนี้ครับขอแบ่งแยกเป็นหลักๆหน่อยครับว่าวันนี้เรามาทำอะไร
ครับข้อแรกก่อนนะครับความสำคัญของวันนี้นะครับก็คือ Miss Grand ตัวแทนทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ทั่วประเทศไทยนะครับเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกจังหวัดในประเทศไทย เพื่อมาทวงคืน ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงในประเทศนี้ และการทวงคืนศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในนั้นคือต้องไม่ให้เหตุการณ์อย่างน้องแตงโมเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำอีก ต้องอย่าให้ใครเป็นอย่างนี้อีกและจุดเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากคดีนี้ในการแสวงหาความยุติธรรม การที่น้องๆเหล่านี้เข้ามาเนี่ยคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงของคนทั้งประเทศ มาทวงคืนศักดิ์ศรีของผู้หญิงโดยผ่านคดีของน้องแตงโม และในชั้นนี้เนี่ยสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ รับเลขคดี สำหรับการสืบสวนสอบสวนที่มีเงื่อนงำและมีพิรุธในคดีของน้องแตงโม เรียนให้ทราบว่าวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังมีความสับสนอยู่ เรื่องของการรื้อคดีกับการเป็นคดีใหม่ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคุณอัจฉริยะได้ยื่นไปก่อนหน้านี้ นะครับเพื่อเรียกร้องว่ามันอาจจะมีการกระทำที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็ดำเนินการไป ในส่วนของการรื้อคดีและตระหนักและเข้าใจครับว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นหยุดไม่ง่ายเพราะว่ามีการสืบสวนมีการสอบปากคำของพยานฝ่ายโจทก์เสร็จสิ้นไปหมดแล้ว พยานฝ่ายจำเลยเหลือแค่สองปากเราเข้าใจครับแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดซึ่งคุณอัจฉริยะทำแล้ว ในส่วนที่สองคือคดีซึ่งไม่สัมพันธ์กับคดีที่อยู่ในศาลอยู่ในขณะนี้ซึ่งสำคัญกว่า คือเจ้าหน้าที่รัฐ กระทำความผิดหรือไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ช่วยเหลือเพื่อนบนเรือหรือไม่ ซึ่งสาระสำคัญของคดีนี้ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์มากนอกจากหลักฐานและพยานที่ผู้เชี่ยวชาญยื่นไปนั้นเนี่ย แสดงให้เห็นว่ามีการทำหลักฐานและพยานเท็จ จริงหรือไม่ทุกมิติ โดยเฉพาะแผลด้านขวาด้านใน ของขาขวาน้องแตงโมเนี่ย ไม่ใช่ใบพัดเรือก็ดี การตัดต่อรูปภาพก็ดีเปลี่ยนเวลาก็ดี รวมไปถึงความไม่สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงในการปัสสาวะท้ายเรือ สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ไม่ยากและเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาที่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เวลาเนิ่นนานขาดแต่ข้อเดียวคือเวลาครับ การที่เราจะได้เวลาที่เร็ว ก็จะต้องมีอำนาจเจ้าที่รัฐที่รับพยานหลักฐานจากเราไปนั้นจำเป็นต้องมีอำนาจที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อ การที่เขาจะทำเช่นนั้นได้เนี่ย ก็ต้องมีอำนาจจากอธิบดีให้นับหนึ่ง ในการที่จะสืบสวนสอบสวนได้ไม่ใช่แค่รับฟังข้อเท็จจริงซึ่งเราเรียกร้องไปว่าขอให้เสร็จสิ้นยุติในเรื่องนี้เนี่ย ปลายเดือนมกราคมสองห้าหกแปด ให้นับหนึ่งครับ ไม่เช่นนั้นเราเกรงว่าพยานหลักฐานอาจจะเปลี่ยนแปลง ถูกถูกลบหรือถูกแก้ไข หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกระทั่งเราไม่สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมีบางเรื่องที่คุณอัจฉริยะยื่นไป แล้วเห็นว่ามันมีการเลือกข้อมูลตัดข้อมูลตัดพยาน ตัดหลักฐาน นะครับซึ่งปรากฏอยู่แล้วแล้วก็ดำเนินการใช้จากคดีที่ ยี่สิบเอ็ด คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นฐานสำคัญว่าคดีนี้มีการสืบสวนสอบสวนที่มีพิรุธ และมีเงื่อนงำดังนั้นเราจึงเรียกร้องให้เสร็จสิ้นในชั้นที่หนึ่งคือสิ้นเดือนนี้ครับและหวังว่าพลังของผู้หญิง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดจะได้รับการรับฟัง และตอบสนองและปฏิบัติครับ
คิดว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราต้องการไหมคะ
ยังเชื่อว่ามีโอกาสครับ ยังเชื่อนะครับแต่เราจะไม่ สามารถจะรู้ผลได้จนกว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะรู้ข้อเท็จจริง
ทำไมถึงกำหนดกรอบเป็นสิ้นเดือนนี้ทั้งที่
คอนเฟิร์ม
DSI บอกว่าอาจจะใช้สามเดือนหกเดือน
เพราะสามเดือนหกเดือนเป็นกระบวนการอื่น
รอนะ
กระบวนการสืบสวนหาพยานหลักฐานเรียกพยานที่เกี่ยวข้อง เรารู้
ครับครับครับมาแล้วฮะ มาแล้ว ใช่ฮะแกส่งมาแล้วฮะ
ต่อต่อต่อ
รอฮะ
ว่าจะใช้เวลาเราเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่นับหนึ่งในการมอบอำนาจรับในการสืบสวน
ขอบคุณครับ โทรมาแล้ว
มัวแต่หาข้อเท็จจริงทั้งที่เราก็ยื่นข้อเท็จจริงไปแล้ว มันต้องนับหนึ่งได้แล้วมันไม่ใช้เวลานานและสิ่งที่นับหนึ่งมีเรื่องเดียวเท่านั้นเอง มีการสืบสวนสอบสวนที่ใช้พยานหลักฐานเท็จจริงหรือไม่นี่เป็นเบื้องต้นเลยครับถ้ามันยุติว่ามีจริง ก็ควรจะนับเป็นเลขคดีในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อทันทีครับ
คือต้องเข้าใจว่า DSI เนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไป แทรกแซงการทำงานของเขาแต่กระบวนการจะให้ทางพี่ยักษ์เนี่ยทำการไปสืบสวนคนโน้นไปสอบสวนคนนี้หรือจะไปร้านโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณไม่มีอำนาจเนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้นะครับคุณจะไปสอบเรียกเขามาสอบปากคำก็เรียกไม่ได้ไปไปขอเอกสารราชการยังขอไม่ได้เลยเพราะคุณไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนเพราะว่า DSI เนี่ยออกเลขสืบสวนแค่เลขสืบสวนมันไม่ยากหรอกออกออกพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้นะครับเพราะมันปรากฏชัดเจนแล้วว่าศาลอาญาเนี่ยมีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าไอ้
การสืบสวนสอบสวน
บาดแผลเนี่ยขาข้างฝาเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือมันก็เพียงพอแล้วเอาแค่แค่ประเด็นสองประเด็นก็พอแล้วแล้วเรียกผมไปสอบได้ด้วยซึ่งเราสอบเสร็จแล้วนะครับประเด็นเนี่ยเดี๋ยววันที่สองเนี่ยก็นัดเอกมาเรื่อง จี พี เอส ว่ามีการแก้ไขส่วนที่ประกอบไหมอ่าซึ่งคุณหมอก็สอบไปแล้วทั้งหมดเนี่ยคือมันสามารถชี้ได้แล้วว่าคดีเนี่ยมีการสร้างหลักฐานเท็จ มันก็เพียงพอกับการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนในเรื่องของการแก้ไขคำฟ้องน่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาสองเดือนอะไรผมก็ไม่ได้ว่าจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดไอ้ตรงนั้นน่ะนะครับเราก็ไม่หมายแต่เราต้องการว่าคดีที่สองเนี่ยมันจะสามารถทำให้หลักฐานต่างๆที่เราเริ่มมีการเปิดออกมาแล้วบางส่วนต่อสื่อมวลชนวันที่สิบหกเนี่ยมันก็จะมีพยานถูกข่มขู่แล้วอย่างคุณหมออย่างเงี้ย
จะถูกข่มขู่
ถูกข่มขู่ผมอย่างเงี้ยมีสองคนมาอุ้มผมแล้วอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งขู่ว่าจะถูกพวกเราจะถูกดำเนินคดี
แม้กระทั่งวันนี้อ้างว่าไปละเมิดอำนาจศาลอีกซึ่งหลักฐานที่เราทำเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาจากศาลอาญาซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับศาลไม่มีคำสั่งห้ามนะครับสื่อมวลชนหรือพวกเราเนี่ยในการห้ามเผยแพร่ นะครับคำพิพากษาของศาลนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่มีการลงนามโดยศาลแล้วนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ได้ไปพูดถึงศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะมันคนละส่วนกันการจำลองเหตุการณ์ก็มีคนบอกว่าทำไมเราต้องไปเราต้องไปขออนุญาตผมถามว่าขออนุญาตใครอ่ะเพราะเป็นภาคเอกชนจัดขึ้น DSI ก็ยืนยันแล้วว่าเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นแล้วทาง DSI ก็ไปร่วมสังเกตการณ์ถูกไหมครับประเด็นพวกนี้มันก็มีการจำลองให้เห็นว่าการตกเรือเนี่ยตกท่าไหนก็ไม่โดนใบพัดเรือตกท่าไหนนะครับทุกอย่างคือมันมันจมน้ำเนี่ยแตงโมเขาว่ายน้ำเป็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคนที่ไปใส่เสื้อชูชีพเนี่ยตกไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยตัวเองได้นะครับพวกนี้มันพิสูจน์ได้เห็นหมดแล้วเพียงแต่แค่เอามาสอบปากคำเอาคลิปวิดีโอมามายื่นมันก็เพียงพอกับการออกเลขสืบสวนแล้วออกเลขสืบสวนนี่เนี่ยเราสามารถชี้เป้าว่าต้องไปเชิญคุณหมอมาสอบนะคนที่สอบคนที่สอบอ่าไปเชิญเจ้าก๊อฟเนี่ยมาสอบเนื่องจากไปยืมเรือของอีกลำหนึ่งในวันที่เกิดเหตุทำไมเรือมีสองลำก็เอาก็ต้องเรียกมาสอบเขาจะชี้แจงงานเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
พี่อาจพี่อาจจากจากจากที่พี่อาจต่อสู้คดีเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วทำไมพี่ถึงไว้ใจ DSI ครับ
คือเอาง่ายว่า DSI เนี่ย ยุคก่อนเนี่ยผมพูดตรงว่าเราเคยผิดหวังเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วนะเพราะเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานใดอันนั้นผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนตอนนี้แล้วก็สำคัญสุดคืออ่าตอนเนี้ยที่เรามาเลือกตอนนี้เพราะว่าหนึ่งเราเชื่อมั่นในตัวอธิบดี DSI เราเชื่อมั่นในตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่อง แล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวพี่ยักษ์เนี่ยทั้งหมดทั้งทีมเนี่ยนะครับเพราะว่าในการทำคดีหมูเนี่ยก็ทำอย่างตรงไปตรงมากล้าเข้าไปค้นห้างของเจ้าสัวยักษ์ใหญ่ แล้วคดีแตงโมผมเชื่อว่า ถ้าได้ชุดพี่ยักษ์มาทำเนี่ยตามที่มอบหมายเนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจส่วนหนึ่งเนาะส่วนในผลจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงพวกเรารับได้ถ้ามีเหตุและผลนะครับ
ทุกท่านไม่ได้กลัวหรือว่ากังวลในที่ว่าจะโดนทางทนายทางฝั่งนั้นที่จะยื่นฟ้องใช่ไหม
โอ้ยไม่ไม่ไม่กลัวเลยครับ
ไอ้เรื่องกลัวเนี่ยมันเกินความกลัวไปแล้วเพราะว่า
มันไม่มีความกลัวเลยครับ
สามปีเนี่ยผมชนกับตำรวจมาเนี่ยทั้งภาคของนี่หว่าไม่ใช่เฉพาะคนเดียวทั้งภาคหนึ่งอ่ะนะโดนตำรวจนนทบุรีทั้งจังหวัดอ่ะนะฟ้องผมมาหกคดีรวมทั้งตำรวจตำรวจกองบัญชาการตำรวจ ภูธรภาคหนึ่งด้วยฟ้องมาเนี่ยรวมกันหกคดีนะและยังคุยอีกเมื่อสองสามวันนี้ส่งคนมาบอกอีกว่าเดี๋ยวจะฟ้องเพิ่มอีกผมบอกว่าตามสบายเอาที่สบายใจนะ ผมคือบอกตรงว่าเราผ่านความกลัวมานานแล้วเราเราไม่กลัวเรื่องความตายแต่เรากลัวว่าตำรวจจะตายทั้งคณะแค่นั้นเองนะครับวันนี้พอหลักฐานเราเปิดเนี่ยมันเริ่มมีการข่มขู่พยานเริ่มมีการอะไรแล้วนะเริ่มไปล็อบบี้อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าถ้าความล่าช้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยหลักฐานต่างๆเนี่ยจะถูกลบหายไป ใช่ไหมครับอันนี้ต้องต้องเข้าใจเราด้วยถ้าตำรวจภูธรแน่จริงเนี่ยตำรวจภาคหนึ่งแน่จริงอ่ะคุณเอาโทรศัพท์มาโชว์ดิ
อืม
ว่าเนี่ย
ใครโทรหาใคร
ใครโทรหาใครโทรหาปอตอนตีหนึ่งครึ่งตำรวจคนไหนพันตำรวจเอกคนไหนโทรหาปอแล้วก็ปอพวกเนี้ยโทรหาใครในวันเกิดเหตุเอามาโชว์ให้สื่อมวลชนดูสิทำไมคุณไม่เอาเข้าสำนวนอ่ะ
อืม อืม
อ่าทำไมในศาลผมจะไปขอคัดมันไม่มีอ่ะ อ่าผมผมถามอย่างนี้ว่าผมขอหมายศาลจากศาลอาญาไปเนี่ยคุณก็ไม่ให้ในอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงอ่ะ นี่คือประเด็นของเราที่เราบอกแล้วว่าคดีนี้ถ้าคุณโปร่งใสเนี่ยนะครับ ผมโดนฟ้องนะ จากชุดพี่โจ๊ก ชุดพี่โจ๊กเนี่ยเอาสำนวนการสอบสวนที่ยังไม่ได้ส่งอัยการเลย นะครับโดยรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ยเอามาให้ได้มาขึ้นศาลมาฟ้องผม
เอาตรงนี้ค่ะตรงนี้ให้เดินมาตรงนี้
อ่าเห็นไหม
ให้เดินมาตรงนี้เดี๋ยว
มาเลย
อาจารย์ไหมผมผมผมได้ให้ฟังว่านี่คือนี่คือหลักฐานที่
เดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้บล็อก
เราถึงบอกต้องรีบดำเนินการ
เอามาเลย
วันนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไร ส่งเมสเสจไปยื้อ
คือมันออกเรียกสืบสวนเจ็ดวันก็ได้แล้วมันไม่จะเป็นเราไม่ได้ว่าให้เป็นคดีพิเศษ เราเรียกสืบสวนให้พิยักษ์มีอำนาจนะ สามารถออกหมายเรียกคนคนนี้ได้ก็จบอ่ะถ้าคุณไม่ออกหมายเรียกคุณบอกอีกสามเดือนหกเดือนไม่ต้องทำแล้วคุณรอแล้ว
อ่ะพี่เตรียมเตรียมชิดขวาให้ท่านอยู่ตรงกลาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันดีครับ
รัฐมนตรีเชิญเลยครับ
เชิญด้านนี้ครับนิดนึงครับถ่ายภาพก็ยังดีครับ
เขารอท่าน ท่านผอ เชิญครับ
โอ้ยมาแล้วดีใจจัง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มนัสฝากสวัสดีด้วย
อ๋อครับครับ
ติดต่อไม่เจอสักที เอาถ่ายภาพก่อน
อธิบดีท่านทูตเชิญ อธิบดีเชิญ
ท่านอธิบดีเชิญครับ ขอท่านอธิบดีก่อนครับ
ครับได้แถลงข่าวไปแล้วใช่ไหม
เรียบ
แถลงไปแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เหลือคิว แอนด์ เอ ครับ
เขาจะถามตอบครับ
จะจะทำนิดนึงเดินหน้าพี่เดี๋ยวหายไปพี่ไม่บังพี่
ครับอ่า จะถามไหมจะถาม
อ่ะโทษทีนะครับทุกคนสื่อมวลชนครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถามท่านรัฐมนตรีโดยตรงขออนุญาตสักประมาณห้าคำถามพอนะฮะ ขอคนถามเด็ดๆมาเลยครับ เชิญครับ
ณตอนนี้ดูแล้วดูตามกระบวนการเนี่ยค่ะพอโอเคมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำกันคืออะไรยังไงต่อด้านนิติวิทยาศาสตร์ต้องต้องชัดยังไงขนาดไหนอะ
คือก่อนอื่นต้องเรียนว่า ในส่วนของกระทรวงยุติธรรม เรา เรามีกรมสอบสวนเนี่ย เป็นกรมที่ ดูแลในเรื่องที่สลับซับซ้อนหรือเรื่องที่ ในคดีอาญาแต่ต้องอยู่ ในเงื่อนไขของกฎหมาย ต้องเรียนว่าคดีนี้ มี ส่วนหนึ่ง อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ตำรวจสอบสวนแล้วอยู่ในการพิจารณาคดีของศาล ซึ่งโดยหลักการนั้น ถ้าจะสอบสวน หรือฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะมีพระราชบัญญัติหรือฟื้นคดีอาญา ซึ่งจะต้องให้คดีเด็ดขาด นะฮะก็ก็ในในลักษณะ ส่วน ที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลเนี่ย ถ้าจะมีประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของท่านอัยการ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่อง มีการกล่าวหา หรือมีการยืนยัน ตัวบุคคลใหม่ ไม่ได้อยู่ในสำนวนเลยนะไม่ได้อยู่ในสำนวนหรือมีการกล่าวหาขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะ มีอำนาจสอบสวนได้อันนี้เล่าโดยโดยรวมนะฮะ ก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ และเราก็ทราบว่ากระบวนการยุติธรรมซึ่งโดยหลักแล้วก็มีทั้งท่านอัยการท่านศาล เขาดำเนินการอยู่ ซึ่งใน ในส่วนหนึ่งเนี่ย เท่าที่ตระดับตับฟัง ก็ หน้าที่ของกรมสอบสวนขณะนี้ก็คือหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะอย่างท่านมาร้องแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะตั้งเลขสืบสวนการสืบสวนหมายถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานนะไม่ใช่การสอบสวนการสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เพื่อจะฟ้องเอาผิด แต่ถ้าเราตั้งเรื่องสืบสวนแล้วพบว่า ข้อเท็จจริงแล้วมีการกระทำผิดเกิดขึ้น เราก็จะตั้งเป็นสอบสวนนะ แต่อย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวเนี่ย มันมีศาสตร์ของ คดีที่มีคนตายเนี่ยมันจะมีหลักอยู่สามหลัก หลักที่หนึ่งคือหลักเทคนิคในการสืบสวนสอบสวนอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัวตัวผู้รวบรวมหลักฐาน หลักที่สองคือหลักทางด้าน นิติ forensic forensic เทคนิคคือการตรวจพิสูจน์ และหลักที่สามคือต้องชอบด้วยกฎหมาย ในการตรวจพิสูจน์ ก็ในเคสลักษณะนี้ ถ้า DSI จะทำตรวจสอบเนี่ย ก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญ ที่ขึ้นบัญชีไว้กับศาล ซึ่งซึ่งอันเนี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแพทย์นิติเวชอยู่บ้างแพทย์อยู่บ้างอันนี้มันจะช่วยเป็นเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ แล้วก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครเสียหน้าอะไรเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนโดยรวมๆนะแต่ไม่ผมไม่รู้รายละเอียดในการประชุม
นั่นแปลว่าในในมุม
แต่
เลขสืบสวน
ของประเด็นอย่างเงี้ยค่ะทางรัฐมนตรีมองว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมมากทางรัฐมนตรีมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ก็ในหลังจากรับเรื่องผมรับเรื่องก็ส่งมาให้กรมสอบสวน ได้มีการตรวจสอบเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วประชาชนสนใจและมันมีผลกระทบ กับความเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับยังไง ทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้อยู่กับพยานหลักฐานซึ่งพยานปกติก็จะมีพยานบุคคล พยานเอกสารพยานวัตถุแต่ในกฎหมายไทยเขามีพยานผู้เชี่ยวชาญนะวันนี้เราต้องอาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ
มัน
ท่านครับเอ่อวันนี้ทีมผู้เชี่ยวชาญจากอาจารย์ประเทศนำข้อมูลหลักฐานมาเลยครับ แล้วประชาชนจะทราบไหมครับว่าภายในสิ้นเดือนนี้ อี เอส ไอ จะเอ่อ DSI จะรับหรือไม่รับ พอจะ
คือหลักหลักหลักการคือต้องทำให้รวดเร็วนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่รู้รายละเอียดนะฮะ
ทราบได้
เพราะเพิ่นเพิ่งมาจาก
ครับเข้าใจครับ
อีกงานนึงนะฮะ
เป็นไปได้ไหมครับ จะออกเลขอ่าสอบสืบสวน ก่อน เพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการเอาข้อมูลมานั่งดู
คือปกติเรามีอำนาจสืบสวนอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูมันมันมัน
ออกเลขให้หน่อยได้ไหมครับท่าน
มันอยู่ในระเบียบของรัฐ
ครับผม
ในในของ ของกรมสอบสวนแต่ว่าเขาต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงสักระยะหนึ่งแล้วก็เขาก็ต้องออกเลขสืบสวน เพราะว่า มันมีกฎหมาย วิธีการสืบสวนเพราะถ้ามันมีเลขสืบสวนเนี่ยมันจะทำให้เรา
มีอำนาจ
สามารถประสานงาน
ใช่
ได้มากขึ้นเดี๋ยวก็ขอขอ
เรียกเรียกได้มากขึ้น
ขอให้เจ้าหน้าที่ไปดูนะอันนี้นะครับ
กรณีถ้าจะต้องรับไว้เนี่ยค่ะก็คือต้องเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยปรากฏแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาลถูกต้องไหมคะ
หมายถึงถ้าจะสอบสวนใหม่ใช่ไหมครับครับ
ถูกต้อง
มันไม่ยังไม่อนุญาต
คือถ้าถ้าหนึ่งมีตัวมีคนกระทำผิดใหม่อันนี้ก็สอบสวนได้ถ้ามีการกล่าวหานะต้องมีการกล่าวหา
ผมเรียนท่านรัฐมนตรีครับว่า
อ่า
คือผมเนี่ยมีการร้องเรื่องใหม่มาพอดีท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่ทราบ
อ่า
คือลักษณะเป็นการกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับ
อ๋อ
อ่าทีนี้คือ อ่าปัญหาคือ มันสามารถออกเลขสืบสวนได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นการกล่าวหาคือผมร้องว่าให้สืบสวนสอบสวนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีการทำสำนวนคดีของแตงโมนะครับก็คือกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับท่านแต่ว่า
อ่า ครับ
เราไม่ได้ไประบุว่าเป็นใครดังนั้นเนี่ยเราจึงขอร้องให้ทางอธิบดี DSI เนี่ยรับเป็นเลขสืบสวนสอบสวนเพื่อให้ทางอ่าทาง DSI เนี่ยออกเลขสืบสวนให้ให้พี่ยักษ์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับพี่ยักษ์เนี่ย
อ่า
มีอำนาจในการสืบสวนในการออกหมายเรียกหรืออะไรต่างๆได้เพราะว่าถ้าไม่ออกไม่ออกเลขสืบสวนเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้
มันทำอะไรไม่ได้มันไม่มีอำนาจ
อ่าครับครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็ทิบดีว่าได้ได้รับปากว่าไงไหม
ไม่เกินเดือน
ก็ไม่เกินเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้น
เร็วๆวันนั้นเร็วๆนะเดี๋ยวจะดูให้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงมาดูให้นะฮะครับครับโอเคนะ
ก่อนตรุษก่อนตรุษจีนแล้วกันนะ
รัฐมนตรีคะอีกข้อหนึ่งคือตอนนี้คนก็มองว่าถ้าถ้าถ้าฝั่งนี้เดินทางมาถึงเรื่องการให้ยื่นสอบใหม่ค่ะมันอาจจะไปพัวพันกับบุคคลอื่นที่อาจจะมีชื่อเสียงเป็นระดับบิ๊กหรือเป็นอะไรต่างๆที่มีมีอำนาจมีบารมีอย่างเงี้ยในมุมนี้ท่านรัฐมนตรีมองยังไงหรือว่าเราจะดูแล
คือคือ
ข้าราชการของเรายังไง
คือหลักการสอบสวนต้องอยู่ที่พยานหลักฐาน ข้อเท็จจริงนะฮะแล้วก็ในลักษณะใหม่ๆเราก็ว่าตรงไปตรงมาคือต้องกล้าหาญด้วยนะไม่มีไม่มีอย่างอื่นไม่มีอคตินะครับ
ถ้าถ้าถ้ามันโยงไปถึงถูกไหมคะ
ก็ว่าตามพยานหลักฐานให้พยานหลักฐานเป็นผู้พูดแล้วกันนะฮะ
ก็สุดท้ายให้ท่านรัฐมนตรีฝากคนทั้งประเทศที่กำลังดูอยู่
โอเค
เพราะว่าหลายคนก็เห็นท่านเป็นที่พึ่งสำหรับในกรณีนี้และในยุคนี้ครับ
คือ ทุกเรื่องนะฮะถ้าเรื่องความยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะถ้าประชาชน มีความโหยหาแล้วกันโหยหาความยุติธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมมันชื่อกระทรวงแล้วและหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมก็เรียนว่า ทุกเรื่องก็จะทำ จะอำนวยความยุติธรรมให้ทำตรงไปตรงมานะครับ
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
โอเคครับครับ ครับได้ได้ครับ
นะนะเดี๋ยวจะไปกับพี่นัท
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปคุย
อ๋อครับครับ ได้ครับ
โอเคเนาะ
ครับ ของพวกผมไม่มีอะไรแล้วเนาะ
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรนะ
เดี๋ยวไปส่งแกแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขา
ให้แกคุยกับเรา
พี่นวัด
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็มีทางด้าน นะครับที่มีการเขียนป้ายมาเนาะไม่ว่าจะเป็นกำลังทวง ความยุติธรรมให้แตงโม รวมถึงทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมนิดานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่เรากำลัง รายงานกันอยู่ในขณะนี้นะครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จครับเมื่อสักครู่ครับทางท่านทวีสอดส่องนะครับก็เดินทาง เข้ามาแล้วก็มีการประกาศว่า เรื่องนี้นะครับให้เร็วกว่าหนึ่งเดือน หรืออยู่ในกรอบระยะเวลาหนึ่งเดือนครับว่าจะได้รับหรือไม่ได้รับนะครับตอนนี้ก็มีการตรวจสอบในเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับหลังจากที่ DSI เองก็มีการเดินทางไปนะฮะเพื่อที่จะติดตามการจำลองเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับมิสแกรนด์ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับก็เดินทางเข้ามาที่ DSI แล้วก็ในขณะนี้ครับการแถลงข่าวก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า มิสแกรนด์นะครับก็จะเดินทางกันกลับนะครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมเราก็มีการติดตามนะฮะความคืบหน้าในเรื่องของคดีคุณแตงโมครับว่าวันที่ ยี่สิบสอง นี้จะมีการนัดนะฮะในส่วนของผู้เกี่ยวข้องครับเข้ามาที่ DSI อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะมีการติดตามในทุกๆครั้งนะครับเพื่อที่จะอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดาพัชรวดีครับ
ครับ ขอบคุณนะคะ
เข้านะครับ